ชาวกัมพูชาไม่พอใจสินค้าไทยยังขายเต็มกัมพูชาแจ้งตำรวจไปแล้วแต่ก็ไม่จับครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากมีร้านค้าในกัมพูชานะครับที่นำสินค้าที่เป็นที่ต้องการของชาวกัมพูชานั่นก็คือสินค้าจากประเทศไทยของเราครับแอบเอาไปซ่อนเอาไว้ในลังมาม่าของกัมพูชานั่นก็คือผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าของไทยเราครับเอาไปแอบซ่อนไว้ในลังมาม่าของกัมพูชาปะปนกับมาม่าของกัมพูชาทั่วไปครับเพื่อที่จะเอามาไว้เพื่อจำหน่ายให้กับชาวกัมพูชาที่ยังคงต้องการบริโภคสินค้าของประเทศไทยของเราแน่นอนนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามีสินค้าหนีภาษีจากทางฝั่งของประเทศไทยหลบหนีเข้าไปในกัมพูชาเพราะความต้องการที่จะบริโภคสินค้าไทยในกัมพูชานั้นยังคงอยู่บางส่วนต้องยอมจ่ายเงินแพงขึ้นเพื่อซื้อสินค้าที่วนเข้าไปทางสปป.Laos หรือผ่านไปทางเรือไปยังท่าเรือในกัมพูชาแต่ก็มีชาวกัมพูชาชาตินิยมนะครับที่รู้สึกไม่พอใจกับร้านค้าที่นำสินค้าไทยไปจำหน่ายเพราะพวกเขารู้สึกว่าในเมื่อประเทศของพวกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับประเทศไทยเพราะฉะนั้นคนกัมพูชาจึงไม่ควรจะสนับสนุนสินค้าของประเทศไทยเพราะเขาเชื่อว่าเงินจากการจำหน่ายสินค้าเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำเอาไปซื้ออาวุธมาสู้รบกับกัมพูชาโดยเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่กรมการค้าและสรรพสามิตของกัมพูชานะครับได้ออกไปตรวจบริษัทและร้านค้าในกัมพูชารวมไปถึงโกดังสินค้าบางแห่งนั้นลักลอบนำจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้ามาม่าปลอมฮะโดยพยายามยัดเยียดข้อหาผลิตภัณฑ์ปลอมให้กับสินค้าของประเทศไทยของเรานะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจไปจับแต่พอเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจค้นครับก็พบว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ยัดไส้ครับก็คือกล่องเนี่ยเป็นมาม่ากัมพูชาแต่เอามาม่าของไทยเนี่ยไปซ่อนไว้ในกล่องเหล่านั้นเพราะร้านค้าเนี่ยเขาก็กลัวแหละครับว่าชาวกัมพูชาชาตินิยมมาเห็นเนี่ยจะไม่พอใจและพอเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบนะฮะโดยอธิบดีกรมคุ้มครองผู้บริโภคของกัมพูชาพบว่าผลิตภัณฑ์ที่ถูกแจ้งว่าเป็นสินค้าปลอมไม่ใช่สินค้าปลอมครับแต่เป็นมาม่าจากประเทศไทยโดยนายคิมเมียซอกเซฮานะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่าจากการที่กรมออกไปตรวจสอบคลังสินค้าอย่างน้อย3แห่งโดยมีการแจ้งว่ามีสินค้าไทยปลอมวางจำหน่ายอยู่นั้นก็ได้พบว่าสินค้านั้นไม่ใช่สินค้าปลอมและเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นยังคงไม่พอใจที่มีผลิตภัณฑ์สินค้าของไทยมาจำหน่ายในกัมพูชาเพราะว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นเลือกคว่ำบาตรสินค้าของประเทศไทยโดยทางกรมสรรพสามิตและหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของกัมพูชานะครับได้ขอร้องให้ชาวกัมพูชาหยุดแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องสินค้าปลอมนี้เสียทีเพราะสินค้าของไทยนั้นไม่ได้ถูกแบน เนื่องจากสินค้าไทยที่ถูกแบนนั้นมีเพียง 4 รายการ นั่นก็คือแก๊สธรรมชาติ น้ำมันเชื้อเพลิง ผักและผลไม้สดเท่านั้น ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ยังคงสามารถนำมาจำหน่ายในกัมพูชาได้นะฮะ ซึ่งชาวกัมพูชาก็ไม่พอใจครับ ว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยออกมาตรวจสอบแล้ว แต่ก็ยังยืนยันว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ผิดกฎหมาย ทั้งที่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นั้นไม่ต้องการแล้วนะฮะ เอาจริงๆดูจากสิ่งที่หน่วยงานของกัมพูชาได้ออกมาพูดนะครับ แล้วก็ความต้องการในกัมพูชาเนี่ยเชื่อว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ยังคงรักชอบและต้องการใช้สินค้าของไทยต่อไป มีชาวกัมพูชาส่วนน้อยครับ แต่เป็นคนที่ออกเสียงได้เท่านั้นเอง ชาวกัมพูชาที่หาเช้ากินค่ำมีรายได้น้อย หรือแม้แต่คนที่เดินทางกลับไปจากประเทศไทยก็ยังคงรักและก็ชอบในผลิตภัณฑ์ของไทย รวมไปถึงคุณภาพของสินค้าจากประเทศไทยด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับ ว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้าง หลังจากร้านค้าเหล่านี้นำสินค้าไทยไปวางจำหน่าย และเจ้าหน้าที่ของพวกเขาบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าไม่นะทำไมธุรกิจในกัมพูชาเนี่ยถึงเห็นแก่ตัวขนาดนี้ เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่พวกเราน่ะสามารถปฏิบัติเพื่อที่จะแบนสินค้าของไทยได้ แต่เจ้าหน้าที่กลับบอกว่าสินค้าของไทยเหล่านี้ไม่ผิดกฎหมายบะหมี่จากประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่ผิดกฎหมายได้ยังไง ก็มันเอาไปใส่ในลังของกัมพูชาเนี่ยก็แสดงว่าเขามีเจตนาที่จะปลอมแปลงสินค้าไทยน่ะเป็นศัตรูกับเรา มันปล้นแผ่นดินของเรา แล้วเจ้าหน้าที่ยังจะมาบอกว่าบริษัทของไทยน่าจะฟ้องพวกเราให้ติดคุกอีกอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะ โดยบอกว่าพอเป็นข่าวแทนที่จะรู้สึกอับอาย แต่กลับบอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายอย่างนั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเฮ้ยมันช่างเป็นธุรกิจที่ต่ำตมจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกราคาถูกเอ้ย ซื้อของไทยมาขายแทนที่จะซื้อของในแผ่นดินของตัวเอง ของในบ้านตัวเองก็มีทำไมต้องขายของจากไทย หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าสงสัยคนพวกนี้ต้องการให้คนไทยยึดของบ้านของชาวกัมพูชาที่ชายแดนแน่แน่คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยไม่มีความรู้สึกผิดในจิตใจเลย สนใจแต่เรื่องกำไรมากกว่า หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแสดงว่าสินค้าไทยเนี่ยกลับมาขายได้แล้วอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันสงสัยว่ามันจะเป็นแบบนั้น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการขายสินค้าของไทยก็ไม่ต่างอะไรกับการฉ้อโกง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดเธอชาวกัมพูชาของเราได้โปรดอย่าทำแบบนี้อีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกราคาถูกเอ้ยเอาสินค้าไทยมาปนกับสินค้าของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับคนพวกนี้เข้าคุกเถอะพวกเขาไม่รักชาติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันจบแล้วสังคมเขมรของเราถ้ายังมีคนแบบนี้อยู่พวกเราแย่แน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นบนแผ่นดินเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนที่ขายสินค้าเหล่านี้เป็นคนที่แย่มากเรียกได้ว่าขี้โกงเลยละพวกนี้มันไม่ซื่อสัตย์ทำตัวเหมือนหมาขายของให้กับพวกเสียมพูดตรงๆนะคนพวกนี้คงอยากให้ไทยชนะเราละสิคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเคยด่าพ่อค้ากาแฟที่เอานมของเสียมมาผสมกับกาแฟคนพวกนี้คงกลัวเสียมมันจะจนละมั้งพวกเสียมน่ะมันเอาแผ่นดินของเขมรของเราไปแต่คนเหล่านี้ก็ยังไปอุดหนุนสินค้าของพวกโจรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้พวกขี้โกงเอ้ยมันบอกว่ามันมีสัญญากับประเทศไทยอย่างนั้นเหรอทำไมถึงไม่เลิกโกงคนในประเทศของตัวเองระบบกฎหมายของเขมรของเราน่ะมันเป็นอะไรไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจอกับตัวเลยละฉันไปซื้อเห็นซองบะหมี่ของไทยขายอยู่ที่พนมเปญเรียกได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกเสียมีใช้ไปกว่าครึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสมควรจับร้านที่ชื่อว่าเดพดด้วยนะเขาน่ะแอบเอาบะหมี่ไทยมาขายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากถามเจ้าของร้านจริงๆว่าหัวใจของเขาทำด้วยอะไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอะไรวะมีสัญญากับทางฝั่งไทยอย่างนั้นเหรอมันจะเป็นไปได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรียบร้อยแล้วชาติของเรากำลังถูกทำลายแค่บะหมี่ซองเนี่ยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามีคนคอมเมนต์อีกจำนวนมากที่ถูกพวกเสียมหลอกอ้าวหลอกอะไรเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันอยากให้กระทรวงของเราจับคนพวกนี้เข้าคุกให้หมดเลยมันเป็นคนที่ไร้ประโยชน์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้เห็นแต่ความสุขของตัวเองจนลืมความทุกข์ของคนในชาติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่างงจริงๆเลยว่ะเขาบอกว่าสถานการณ์ของเขากำลังลำบากลำบากอะไรเนาะไม่นึกถึงทหารในแนวหน้าเลยทหารในแนวหน้ากัมพูชาก็บริโภคของไทยนะไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องหรือมาม่านะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าบริษัทบะหมี่แห่งชาติเราก็มีแต่ทำไมถึงต้องยอมให้พวกเสียมหลอกลวงจับคนพวกนี้เข้าคุกให้หมดเลยนะเจ้านายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเชื่อว่าเดี๋ยวร้านค้านี้ก็ทำอีกเขาน่ะพร้อมที่จะทำผิดอีกครั้งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเห็นเจ้าหน้าที่พูดแบบนี้แล้วฉันไม่สบายใจเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลายคนบอกให้ฉันทำหน้าที่เพื่อชาติแต่พอฉันคลั่งขึ้นมาเนี่ยใครจะมาช่วยหยุดฉันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูสินค้าดูรหัสด้วยนะครับว่าเป็นสินค้าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่หรือว่าพวกเขาน่ะแค่ต้องการโกหกเจ้าหน้าที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการกระทำแบบนี้แหละจะทำให้กัมพูชาของเรามีปมด้อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันน่าสังเกตนะว่าคลังสินค้าเหล่านี้เนี่ยโกหกเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ของเสียมถูกหย่อนเข้ามาในกัมพูชาแล้วมันเป็นเหมือนเชื้อโรคและมันไม่มีทางหายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราควรจะปรับคนที่ชั่วช้าเหล่านี้นะหรือไม่ก็ยกเลิกไปเลยไม่ให้พวกมันต้องขายสินค้าอีกสัก100 ปี คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราควรจะจัดให้มีลูกเสือนะลูกเสือออกไปตรวจตามหมู่บ้านต่างๆว่ามีสินค้าไทยหรือเปล่าถ้าร้านไหนมีก็บอกให้หยุดหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าถ้าคุณพูดแบบนี้แสดงว่าบ้านคุณไม่ได้ขายของหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอะไรคุณไม่เข้าใจว่ากัมพูชาของเรากำลังคว่ำบาตรอยู่อย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่าฉันน่ะเข้าใจว่าการคว่ำบาตรมันคืออะไรแต่เขาขายของถูกกฎหมายก็ควรจะให้เขาขายคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้ยมันช่างต่ำตมจริงๆไอ้คนพวกนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการกระทำแบบนี้มันคงจะเป็นของขวัญสำหรับพวกทหารเสียมแล้วล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าจับพวกมันเข้าคุกให้หมดเลยไอ้คนที่ไม่รักชาติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขากำลังหลอกลวงเจ้าหน้าที่นะเขาเอาสินค้าไทยมาขายนะฉันเชื่อว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยไม่มีรหัสของเขมรหรอกเพราะฉะนั้นพวกเขาน่ะกำลังโกหกเจ้าหน้าที่กำลังโกงคนในชาติจับพวกเขาเข้าคุกให้หมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรมันก็โกงเราได้ตลอดนั่นแหละฉันว่าเจ้าหน้าที่ควรจะจับคนพวกนี้ติดคุกคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าบะหมี่ไทยนะมันราคาถูกมากคนกัมพูชาของเราก็เลยเลิกกันไม่ได้มันอร่อยจริงๆนะโดยเฉพาะไอ้รสหมูสับเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากฎหมายก็มีอยู่แต่ฉันเชื่อว่าเจ้าของร้านน่ะโกหกเขาน่ะหลอกลวงชาวเขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันโกงขนาดนี้ยังไม่จับมันติดคุกอีกเหรอฉันควรว่าจะจับมันมาปรับให้มันจริงจังนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันต่ำตมจริงๆมันช่างต่ำตมอย่างที่ฉันรับไม่ได้คนพวกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความโลภและเขาจะไม่ยอมหยุดแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าของยังเหลือเยอะแม่ค้าก็เลยพยายามโกหกไงล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทำไมบะหมี่ของบริษัทบะหมี่แห่งชาติของเราถึงถูกยัดไส้มาด้วยบะหมี่ของไทยได้หรือว่าร้านค้าน่ะมันโรคจิตมันโกหกขายของให้คนกัมพูชาใช่ไหมบะหมี่ของเราน่ะก็มีขายแต่ทำไมต้องเอาบะหมี่ไทยมาขายด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนที่ไปซื้อมาก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ในหัวส่วนคนที่ขายเองก็ไม่รู้สึกอับอายกับคนเขมรของเราเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเราควรจะติดตามทำเหมือนเกาหลีนะเขาแบนสินค้าญี่ปุ่นอย่างจริงจัง คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพวกราคาถูกเอ้ยมันทำให้คนไทยดูถูกเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนเขมรของเราเนี่ยทุกวันนี้ก็ทำอะไรก็ได้ขอให้มันได้เงิน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจับตาดูตัวแทนจำหน่ายคนนี้ให้ดีนะสักวันหนึ่งนะเขาก็ต้องเอาสินค้าหนีภาษีมาขายแน่ๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนที่ซื้อบะหมี่ของชาติเราหลายคนอาจจะโดนหลอกลวงไปแล้วก็ได้ฉันว่าเจ้าหน้าที่นะจับเลยเถอะจับให้ตำรวจนะฟ้องศาลไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าระวังด้วยนะบางทีนะซื้อบะหมี่แห่งชาติของเรานะอาจจะถูกพวกโจรเสียมหลอกก็ได้เอาบะหมี่ไทยมายัดไส้แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเจ้าหน้าที่ของเราออกไปแล้วทำไมไม่จับพวกหัวขโมยพวกนี้วะไปให้เสียเวลาทำไมไปแล้วก็ปล่อยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าบะหมี่แห่งชาติของเรามันปะปนไปด้วยบะหมี่แห่งโจรบะหมี่แห่งโจรน่ะมันมีเยอะเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากระทรวงพาณิชย์น่ะก็แค่กอบโกยเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเท่านั้นแหละร้านค้าเล็กๆน้อยๆบางร้านก็ยังขายของของสยามอยู่ซึ่งมันทำลายล้างฉันกังวลเรื่องสุขภาพนะสินค้าของไทยน่ะมันปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทำตามกฎหมายชาวกัมพูชาของเราเนี่ยต้องสังเกตป้ายให้ดีๆถ้าเป็นของไทยก็ควรหยุดซื้อหยุดใช้และหยุดสนับสนุนสินค้าของประเทศไทยสักทีผลิตภัณฑ์ของประเทศของเราน่ะมีอย.นะแต่ของพวกเสียมน่ะไม่ได้มาตรฐานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกคนไทยน่ะมาผลิตสินค้าออกมาแล้วก็ให้กำไรชาวกัมพูชาเราเยอะๆเพื่อล่อใจให้ขายของให้พวกมันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมถึงยังเอาสินค้าของคนอื่นมาขายอยู่ทำไมถึงไม่มีความเป็นชาตินิยมในตัวเลยร้านค้าห่วยๆพวกนี้เนี่ยยังเปิดอยู่ได้ยังไง หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่านั่นนะสิฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใครก็ได้ช่วยตอบฉันทีทำไมร้านค้าพวกนี้ยังขายสินค้าของไทยได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าช่างทำตัวราคาถูกจริงๆครั้งสินค้าเหล่านี้บอกว่าเซ็นสัญญากับเสียมไว้แล้วก็เลยยังต้องเอาสินค้าจากเสียมมาขายให้คนเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกราคาถูกเอ้ยพวกไม่มีการศึกษาขายของให้เสียมลืมบุญคุณของแผ่นดินของตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ควรจะจับคนพวกนี้เข้าคุกนะหรือไม่ก็เอามันไปยิงเป้าเลยเพื่อไม่ให้มันขายสินค้าให้กับไทยอีกสินค้าของไทยคือภัยคุกคามของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าราคาถูกมากหลอกลวงคนของเขมรฉ้อโกงเขมรควรจะได้รับการลงโทษอย่างสาสม ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวที่ร้านค้าของกัมพูชาครับยังคงขายสินค้าของประเทศไทยอยู่แต่ก็โดนคนในกัมพูชานะครับแจ้งตำรวจไปจับนะฮะแล้วก็บอกว่ามันเป็นสินค้าที่ปลอมมาจากประเทศไทยนะอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นสินค้าปกติจากประเทศไทยเราครับแล้วก็นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีใบกำกับภาษีอะไรเรียบร้อยนะฮะแต่ชาวกัมพูชาก็ยังไม่พอใจอยู่ดีครับพยายามจะโบยหาความผิดให้ร้านค้าและคลังสินค้าที่นำสินค้าของไทยเข้าไปจำหน่ายอยู่ดีอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสินค้าไทยนั้นยังไปขายในกัมพูชาได้ครับแต่ต้องวนเข้าไปเข้าทางสปป.Laos หรือไม่ก็ต้องขึ้นเรือไปบริเวณท่าเรือของกัมพูชานะครับซึ่งก็ทำให้ราคาสินค้าเหล่านี้บวกค่าขนส่งเข้าไปอีกแต่ชาวกัมพูชาก็ยังชื่นชอบที่จะใช้สินค้าของไทยเพราะมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีส่วนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มีรสชาติดีกว่าบะหมี่ของกัมพูชามากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ